สวัสดี FC แฟนเพจนะทุกท่านแล้วก็ทางช่อง YouTube ทุกท่านนะวันนี้รับอีกหนึ่งคันนะปัญหาของคันนี้ ควันดำ Isuzu d-max ใช้มานานแล้วนะคันนี้โดน ไม่ให้ใช้รถ ชั่วคราวนะครับ พูดง่ายๆรถคันนี้น่าจะเจอด่านตรวจมานะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องควันดำนะครับ แล้วเราไปดูกันสตาร์ทเดินก่อน กับคันนี้ดำขนาดไหน ถึงโดนไม่ให้ใช้รถนะครับ สตาร์ท เครื่องยนต์ติดง่ายนะ เดี๋ยวจะมีสั่นนิดนึง เบิ้ลเบาๆเดี๋ยวไปดูด้านหลัง เดี๋ยวให้ท่านเจ้าของรถเขาเบิ้ลให้ดูเลยนะครับ เบิ้ลปล่อยเบิ้ลปล่อยนะป๋า โอ้ อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง โอ้ ดำว้า โอเคดับเครื่องเลยครับเดี๋ยวร้อน อ้าวคันนี้นะฮะแก้ไขปัญหาเรื่องควันดำนะครับ แต่เรามองเห็นเหมือนฟรีปั๊มมัน น่าจะระบายความร้อนไม่ดีด้วยเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเติมยาฟรีปั๊มด้วย เอาสิ่งที่จะทำในคันนี้มีนะครับหนึ่งเทสหัวฉีดนะครับ แล้วก็ท่อร่วมไอดีต้องล้างอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เช็ควาล์วตั้งวาล์ว ชุดซีลเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะ งานซ่อมบำรุงนะแก้ไขปัญหาควันดำ นะเดี๋ยวหลังทำแล้วมาดูกัน จะหายไหม แล้วก็ ต้องไปต่อทะเบียน ต้องไปต่อ นี่นะ ต้องไปที่ขนส่งนะครับก็ถึงจะปลดให้นะครับโอเค มาดู คันนี้ถอดหัวฉีดออกมาแล้วปลายหัวฉีดบวมตุยเลยนะครับโอ้โห แต่เนี่ยสาเหตุเกิดจากความร้อนนะฮะแล้วก็หนึ่งอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ <laughs> หัวฉีดลีบแบนนะฮะ ไม่เต่งไม่ตึง ไม่อูม เนี่ย เห็นความต่างนะอันนี้หัว เก่าก่อนหน้านี้นะฮะ ปลายหัวฉีดบิดเบี้ยวผิดรูปนะครับ ชัดเจนนะ ควันดำนะน้ำมัน จ่ายได้ไม่ดีนะเกิดปัญหาเรื่องควันดำนะ คันนี้เปลี่ยนปลายหัวฉีดหนึ่งชุดนะครับ งานทำหัวฉีดก็ประมาณนี้นะฮะเปลี่ยนปลายนะแล้วก็เทสตวงนะครับ เอ้าเทสตวงน้ำมันนะ พอได้ก็จะนำไปใส่ในรถนะครับมาดูสภาพเครื่องยนต์ของคันนี้บ้างนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะพอได้นะครับพอได้ ก็ท่อรั่วไม่ดีนะหรือมาล้างนะครับสะอาดนะครับ ให้อยู่ ล้างแบบ สะอาดสะอาดไปเลยนะขาวโบ๊ะขาวจั๊วะเลยนะ จัดให้แบบนั้นเลยนะครับ ก็คันนี้นะฮะต้องเช็คปรับตั้งวาล์วให้ใหม่ทุกครั้งเวลาเราทำนะครับ แล้วก็วัคซีนนะบอกหลายครั้งแล้วนะครับ วันก่อนมี FC ท่านหนึ่งมานะทำแต่หัวฉีดนะครับ พอทำไปปุ๊บ ผ่านไปวันสองวัน น้ำมันรั่ว ออกจากซีลแป๊บด้านข้างนี่นะกลับมาแก้อีกนะครับ เสียเงินอีกรอบนะฮะไม่ได้ทำให้ฟรีนะ <laughs> ก็ซีลแป๊บมันรั่วนะก็ต้องคิดตังค์เพิ่มนะครับ ประเด็นคือมันเสียเวลานะเวลารื้อก็ต้องถอด พวกแป๊บนะ ออกต้องใช้เวลานะ ทำทีเดียวไปเลยจบนะพวกยางวงเดือนตรงนี้นะ หรือนะเปลี่ยนทากาวใหม่นะยางฝาวาล์วก็เปลี่ยนให้ไปเลยนะครับ คราวนี้แก้ควันดำรอแป๊บรอแป๊บนะครับเดี๋ยวจัดการให้ FC เชฟนะครับใจเย็นนะฮะกำลังประกอบเครื่องให้อยู่นะ อีก 2-3 วันนะครับ น่าจะได้สตาร์ทเครื่องนะสำหรับเชฟคันนี้นะที่ เครื่องยนต์หลวมนะครับใจเย็นครับดำเนินการให้อยู่นะครับ เอาไปกันต่อทีมงาน ใส่ฝาครอบวาล์วไปแล้วนะครับชุดซีลเปลี่ยนใหม่หมดเลย เขารวมไปดีล้างทำความสะอาดอย่างดี นะชิ้นส่วนอะไรเก่าอยู่ตรงนี้นะครับอะไรที่ใส่แท้นะครับ ส่วนฟรีปั๊มตรงนี้นะฮะทีมงาน เติมน้ำยาไปแล้ว1หลอดนะครับ กันต่อไปกันต่อ Isuzu d-max นะคันเท่ ควันดำ ควันดำสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วลองเบิ้ลนะเนี่ยครับ เบิ้ลให้ก่อน เบิ้ลปล่อยเบิ้ลปล่อย เดี๋ยวคันนี้ ให้ทีมงานเรานะครับ เบิ้ลให้ดูก่อนทดสอบ อีก เฮ้ย เฮ้ย เอา
ไม่มีเนี่ย
เบาแล้วมันเบาแล้ว ก็คันนี้ออกไปวิ่งซัดออกมาแล้วนะครับ ควันดำไม่มีแล้วไปต่อทะเบียนได้เลยแต่ คันนี้เอาแจ้ง อีกนิดหน่อยกับปัญหาต่อไป ดึง ท่อไอระบายออกมา เยอะมาก แล้วกล้าไหมวัด ออกมา นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ อุดดิอุดดิอุดฝั่งนี้หน่อยอุดฝั่งนี้หน่อย ดูฝั่งนู้นดิ ขึ้นไหมขึ้นไหม อุด ไม่ใช่เอามืออุด เอามืออุดเอามืออุด ไม่ได้เสียบกลับ เอามืออุด ปล่อยมือดิ อุด อุด คันนี้นะฮะ ปัญหา ต่อเนื่องนะอีกสักพักเครื่องยนต์หลวม แต่ตอนนี้ก็ถือว่าหลวมแล้ว <laughs> เอาปิดพอ เอาคันนี้แก้ไขปัญหาควันดำ จบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวโทรแจ้ง FC มารับนะฮะกับปัญหานี้แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วดังในภาพดังในคลิปนะที่เราทำลงไปก็คือ เปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับ ปลายหัวฉีดที่เราใช้นั้นเบอร์นี้นะ ควันจะไม่ดำนะครับแล้วก็ ต่อไปในภายภาคหน้าไม่ต้องกลัวเรื่องควันดำนะ 2ตั้งวาล์วนะครับ3เปลี่ยนพวกชุดซีล ต่างๆให้หมดแล้วแล้วก็4ล้าง ท่อร่วมไอดีนะครับ5เปลี่ยนน้ำยาฟรีปั๊มนะคันนี้ อ้าว พร้อมส่งแล้วนะกับปัญหานี้แก้ไขปัญหาควันดำต้องนะฮะมีบิลไปนะฮะแล้วก็เนี่ยไป หาขนส่งนะครับเดี๋ยว เขาจะยกเลิก ปลดป้ายให้นะฮะคันนี้ก็จะมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เอาโอเค เอา Isuzu d-max นะครับ จบส่ง FC ไปแล้วนะ สำหรับ งานแก้ไขปัญหาควันดำนะครับเบิ้ลให้ FC ดูเลยนะครับ ตอนมารับรถ FC พอใจแล้วนะครับแล้วก็ บอก ให้แก ตอนนี้เราปล่อยเอาไอระบายลงข้างล่าง <laughs> เสียว วิ่งปิ้งไปเลยเครื่องยนต์ overrun นะสำหรับคันนี้เครื่องยนต์หลวมนะครับ ก็เครื่องยนต์หลวมเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ ทำให้ควันดำได้นะก็คือ พวกเขม่านะครับพวก ที่ไปตกค้างในท่อร่วมไอดงไอดีนะแล้วก็อัดออกไปท่อไอเสียนะตกค้างเป็นเขม่าตกค้างในท่อไอเสียนะเวลาวิ่ง นะครับรอบสูงๆควันดำท่วมถนนเลยนะครับ ก็ คันนี้ถ้าอยากจบแบบ 100% ก็ต้องได้โอเวอร์เครื่องยนต์นะแต่ว่า แกจะเอาไปใช้ก่อนนะครับเอาไปใช้แล้วก็ เอาไปวิ่งงานก่อนนะ กับปัญหานี้ถูกแก้ไขให้เรียบร้อยนะกับการ แก้ไขปัญหาเรื่องควันดำนะครับ Isuzu d-max นะฮะ ก็มี ปัญหาในภายภาคหน้าเราก็จะ บอก FC ไว้ก่อนว่าต้องทำตรงนี้นะ ไปต่อตรงนี้นะอย่างนี้นะคือ กลัวมัน overrun นะก็เลยทิ้งสายลงไปให้แกด้านล่างเลยระบายทิ้งไปเลยนะครับ ควันเหมือนไก่ย่าง <laughs> แกก็ตกใจนิดนึงนะก็เล่าให้ฟังนะว่าแกไม่เคยใช้รถอีซูนะปกติแกใช้เป็นรถเบนซินนะครับ เอา ถ้าชอบ คลิปนะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะครับสำคัญที่สุดคือ กระดิ่งครับกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้ก็คำว่า สวัสดีครับผมจุดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ